เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในช่วงยามเช้านะครับผมมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับเนาะ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาเซมาพอกันเพื่อนนะครับผมเฮาเซมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือหลักหน่วยล่างสองตัวนะครับเนาะนะครับผมหลักหน่วยล่างสองตัวเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเรียดริงเรไรนะครับเนาะ <laughs> อาจจะเสียงเสียงกบเสียงเขียดนะฮะห้องนะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับสามมื้อติดต่อกันเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงกลางคืนเนาะนะครับผมมันก็เลยสิมีเสียงกบเสียงเขียดนะครับผมห้องธรรมชาติสุดๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผมอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับเนาะนะครับ เสียงกบเสียงเขียดห้องสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับเนาะอ่านะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือหลักหน่วย สองตัวนะครับเป็นหลักหน่วยล่างเนาะสองตัวนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเลขเดินมาทั้งหมดแต่แปดงวดนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับในงวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับผม เฮาสิมาประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผม อันในงวดที่หนึ่งนี่นะครับเนาะ การประมวลผลของเฮามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้หลักแสนหลักพันนะครับเนาะหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยหนึ่งสิบสอง สิบสามนะครับบวกเจ็ดคงที่ได้เลขสองตัวนะบวกไปเลยหนึ่ง สองเดินแต้มไปเลยหนึ่ง สองนะครับเนาะนะครับผมเฮากาสีประมวลผลไปเลยนะครับหลักแสนคือเลขหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็หลักพันก็คือเลขห้านะครับสามเทียก็เป็นสิบห้านะครับเนาะ ยังมันนี่ลาบัดยามคนเห็ดอย่างนั้น นะครับแมวนะครับ แมว ผ่านไปผ่านมาอยู่นะ สามห้ากับสิบห้าเนาะนะครับหลักสิบล่างก็เลขหก หก สาม สิบแปดนะครับหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งนะครับหน่วยหนึ่งก็คือเลขเก้าสองเทียบเป็นแปดนะครับหน่วยสองก็สิบสองก็คือเลขสามสองเทียบเป็นหกนะครับสิบสี่ก็เลขสามนะครับบวกเจ็ดคงที่นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็บวกกันไปเลยนะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้านะครับเนาะก็จะได้เก้านะครับสามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ได้เก้านะเก้านะครับ เก้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับเนาะในงวดนี้นะครับเลขออกศูนย์เก้าเนาะก็จะไปที่เลขเก้านะครับ นะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับประมวลผลได้สามกับสี่นะครับสามกับสี่นะครับก็เลขออกสี่สามนะครับสี่สาม กลับมาสองตัวนะครับ ในงวดนี้มาสองตัวนะครับ งวดประมาณนะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับเลขออกเจ็ดเก้าเนาะนะครับไปที่เลขเก้านะครับ มาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับ แล้วบานที่นี่นะครับงวดต่อมาได้แปดกับเก้านะครับเลขออกเจ็ดแปดนะครับเนาะก็ไปที่เลขแปด ครับเนาะ มาเดินไปสองตัวนะครับเนาะนะครับงวดต่อมาได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง นะครับได้ศูนย์ไปอีกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับเลขออกเก้าศูนย์เนาะเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์มานะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับแล้วงวดต่อมานะครับเนาะก็เลขเก้ากับศูนย์นะครับเลขเก้ากับศูนย์เลขออกเจ็ดเก้านะครับเลขออกเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าตัวนี้นะครับเราเลขเก้าก็สิไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะออกเจ็ดเก้าเลขออกเจ็ดเก้าบ่อยมากนะครับเลขเจ็ดและเลขเก้านี่นะครับเนาะเจ็ดแปดเก้านี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่มานะครับสี่หางวดติดกันเลยนะครับเลขสามตัวเนี่ยเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะนะครับ แล้วงวดต่อมาได้เจ็ดกับแปดนะครับเราเลขออกหนึ่งเจ็ดเนาะไปที่หลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับมันก็มีหลักสิบมานำอยู่นะครับงวดนี้ก็มีหลักสิบมาด้วยงวดนี้ก็มีหลักสิบมาด้วยเนาะนะครับเราบานที่นี่สำหรับงวด ล่าสุดนี่นะครับเดี๋ยวเราสิมาประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะงวดล่าสุดนี้นะครับ ในตำแหน่งที่เราประมวลผลเราก็ที่ใส่นะครับเลข หลักแสนคือเลขเก้านะครับเนาะนะครับ หลักพันคือเลขศูนย์สามเทียก็ได้ศูนย์นะครับเนาะ นะครับหลักสิบล่างคือเลข หนึ่งสามเทียก็ได้สามนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับเนาะแล้วก็หน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับผมก็คือเลขสี่สองเทียเป็นแปด นะครับเนาะ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองคือเลขหกสองเทียได้สอง นะครับ หลักสิบครั้งที่สามหลักสิบครั้งที่สี่คือเลขสามนะครับ บวกเจ็ดคงที่นะครับ เจ็ดคงที่ นะครับบวกกันไปเลยนะครับเนาะ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า นะครับเก้าบวกสามเป็นสองสองบวกเจ็ดก็เป็นเก้า นะครับเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า นะครับเนาะ เก้าบวกสามเป็นสองสองบวกเจ็ดก็จะเป็นเก้าอีกคือเก้าได้เก้านะครับ เก้ากับศูนย์ ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ นะครับเนาะนะครับ สามบวกเจ็ดเนี่ยก็เป็นศูนย์แปดบวกสองก็เป็นศูนย์สามบวกเจ็ดก็เป็นศูนย์ก็เหลือเก้าตัวเดียวได้เก้าศูนย์นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่เลขออกไปที่ หกศูนย์นะครับ หกศูนย์ เอาหลักหน่วยสองตัวนะครับเลขศูนย์มาเนาะ ครับเลขศูนย์มานะครับเนาะในงวดล่าสุดนี่นะครับ แล้วบานที่นี่สำหรับในงวดนี้เนาะในงวดนี้นะครับ เฮาสิมาประมวลผลนะครับมันสิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับ เฮาก็สิประมวลผลไปเลยนะครับหลักแสนคือเลขสองนะครับหลักแสนคือเลขสอง นะครับเนาะ หลักพันคือเลขห้านะครับสามเทียก็ได้ห้านะครับห้าสามห้าสิบห้าเนาะนะครับ แล้วก็หลักสิบล่างก็คือเลขหกนะครับหกสามก็เป็นสิบแปด นะครับเนาะ นะครับหลักหน่วยล่างก็เลขศูนย์นะครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งก็เลขห้า สองเทียก็ได้ศูนย์ ครับ หลักสิบ ครั้งที่สองก็เลขสี่สองเทียเป็นแปด นะครับเนาะ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่ก็เลขเจ็ด แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับ บวกกันไปเลยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยล่างสองตัวนะงวดในงวดนี้มันจะได้เป็นตัวไหนเนาะนะครับจะเข้าเลขเด่นหรือไม่นะครับเนาะ นะครับ สองบวกห้านี่ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดก็จะเป็นห้านะครับเนาะนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็จะได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดไปอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด เอาบานที่นี่ เอาละนะครับเนาะนะครับผม ได้เจ็ดกับแปดนะครับ ในหลักหน่วยงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมก็จะนะครับเนาะ เจ็ด นะครับเนาะแล้วก็ x แปด นะครับ หลักหน่วยก็จะได้ไปที่เจ็ดและแปดนะครับเนาะเจ็ดและแปด นะครับผมสำหรับ หลักหน่วยล่างสองตัวนะครับเนาะเดินยาวเก้างวดนะครับเนาะเก้างวดนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด งวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้า นะครับถามมาเทียบใส่กับหลักหน่วยล่างสูตรหลักของเรานะครับเนาะ หลักหน่วยล่างสูตรหลักของเรานั้น มีเจ็ดและแปดหรือไม่นะครับเนาะ หลักหน่วยล่างของเรามันมีเจ็ดมีแปดอยู่นะครับ นะครับ ชนมาสามสูตรนะครับได้ไปที่หกเจ็ดแปดหนึ่งสามเนี่ยครับ ติดแปดนะครับเนาะหกเจ็ดแปดหนึ่งสามก็คือหลักหน่วย หลักสิบหนึ่งสามสี่ห้าหกนะครับ หนึ่งสามสี่ห้าหก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะสี่แปดห้าแปดนะครับเนาะ เจ็ดนะครับสี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปดสามเจ็ดสามแปดอ่าสามเจ็ดสามแปด สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปด หกหกเจ็ดหกแปดนี่ไม่เด่นนะครับมันจะเด่นอยู่สามตัวนะครับสามสี่ห้าเนี่ยสามสี่ห้านะครับเนาะในหลักสิบสามสี่ห้านะครับตัวนี้ก็เด่นเจ็ดกับแปดนะครับก็จะเป็นสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดนะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับนอกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะห้าแปดนะครับ ห้าแปด นะครับ แต่ว่าสี่เจ็ดนี่มันบ่เข้าแต้มนะครับสี่เจ็ดไม่เข้าแต้มนะแต้มหนึ่งบ่มีนะครับอันนี้เขาวงตามตัวเด่นนะครับแต่มันจะเข้าสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด สามแปดก็ไม่เข้าแต้มนะสามเจ็ด เข้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็เข้าห้าแปด แล้วก็เข้าหกเจ็ดนะครับเนาะ หกเจ็ดแต่ตัวที่มาเด่นก็คือสามสี่ห้ากับสิบแปดที่ห้าแปดนะครับ นะครับจะโฟกัสไปที่ห้าแปดนี่แหละนะครับ นะครับในเลขงวดนี้นะครับเนาะแต่ว่าสี่เจ็ดเนี่ยมันบ่เข้าแต้มนะครับแต่ว่าเลขเด่นตัวนี้มันเด่นสี่มานะครับเนาะเข้าเลยเห็นเป็นสี่เจ็ดแต่ว่าตัวที่เด่นนี่ก็นี่นะครับห้าแปดเนี่ยนะครับ ห้าแปด นะครับแต่ว่าเข้าให้เพื่อนๆไปที่สี่เจ็ดเนี่ยครับเนาะนะครับก็เด่นไปที่สี่เจ็ดห้าแปดเนี่ยครับตัวที่เข้าแต้มสีนี่ก็คือเด่นนะครับเด่น นี่ครับเนาะนะครับ นะครับเนาะเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในเลขหลักหน่วยล่างสองตัวนะครับเดินมาแปดงวด เดินมาแปดงวดงวดนี้เป็นงวดที่เก่านะครับเนาะได้เจ็ดกับแปด ตัวไหนจะเข้าวินนะครับเนาะ นะครับมันสิมาตัวหนึ่งนะครับเนาะมาหนึ่งตัวนะครับหรือจะรูดก็ได้นะครับ เอาเจ็ดกับแปดไว้หลักหน่วยก็รูดเลยนะครับรูดเลย นะครับ รูดเลยนะครับเนาะ นะครับเป็นยี่สิบคู่ผลนี้ก็รูดนะครับเนาะแต่ว่าเขาก็มีหลักสิบให้สามสี่ห้า ตัวที่เด่นนะครับทั้งหมดมันมีห้าตัวหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ห้า หก นะครับหนึ่งสามสี่ห้าหกนะครับเนาะในหลักสิบ นะครับผม ในตัวนี้เนาะเออนี่ในหลักสิบนะครับตัวนี้เป็นหลักหน่วยนี่นะครับมีสองตัวนะครับชนเลยนะครับเนาะชนเจ็ดกับแปด สองตัวเลยนะครับ อ่าสองตัวนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับผมเข้ากะจับตัวเด่นมามันกะคอนเข้ามาแล้วนะครับมันนี่กับวันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับไก่มือไก่เว้นแล้วเด้นะครับเนาะเอานะครับผมก็เหลือบ่กี่คู่นะครับเลขบ่กี่คู่นะครับเลขเหลือไม่กี่คู่นะครับเนาะเหลือประมาณถ้าสิจับจริงๆก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกคู่นะครับหกคู่ เนาะหกคู่นะครับเนาะ คู่เด่นก็จะไปคู่ห้าแปดนะครับ ห้าแปดสามแปดนะครับสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะก็จะเป็นคู่ห้าแปดคู่ที่เด่นที่สุดนะครับเนาะ นะครับโฟกัสไปที่ห้าแปด แล้วก็สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดห้าแปดนะครับสองคู่นี้นะครับเนาะตัวที่เด่นนะครับ ในตัวนี้เนาะในหลักหน่วยตัวนี้ก็มาเจ็ดกับแปด นี่นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ เลขแปดนี่มีอยู่หลายสูตรมากเลยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดก็เสียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปต่อไปเฮาก็จังคอยเอาสาวลาวคนสวยของเฮานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานะโอ้ยไงกุ๊บนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้ยโผดโพแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวเลขก็ได้นะครับเนาะนะครับสำหรับลาวนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ มันนั่น เข้าตัววิ่งนะครับเนาะเข้าตัววิ่งนะครับสำหรับลาวของเรานั้น เข้าไปที่ตัววิ่งนะครับในเลข สองตัวนะครับเนาะนะครับ แล้วก็เข้าจับคู่เด่นให้เพื่อนๆไปนั่นนะครับเนาะนะครับ เล่าพัฒนาในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ นะครับเนาะก็ไปที่ตัวเด่นนะครับห้องฟันธงให้สามเก้านะครับเนาะ นะครับวิ่งเก้านะครับเข้านะครับเนาะนะครับผม แต่ว่าเลขมันออกไปที่ ตัวนี้นะครับเนาะ การผลการออกสลากออกไปที่ศูนย์ สามเก้า ศูนย์ ห้าเจ็ด นี่นะครับเนาะ นะครับแต่ว่าแอดให้ไปที่เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเก้าศูนย์เจ็ดมันมีหามาขันนะ เก้าศูนย์เจ็ดเลยว่าเข้านะครับ ไม่เข้า นะครับผม แต่ว่าสามเก้าเข้าฟันไปนี่นะครับมันมามันมาตัวนี้นะครับเนาะ แต่มันมาเก้าศูนย์นะครับให้สามเก้ามันมาเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์นะครับเนาะ นะครับ เก้าศูนย์นะครับ มาแต่เก้านะครับเนาะมาแต่เก้านะครับมาแต่เก้าตัวนี้ นะครับบานีบนในห้องให้ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับมันมาหาเจ็ดนะครับนะ มันก็มาแต่เจ็ดนะครับนะครับ นี่คือบนนะครับเนาะนี่ล่างนะครับเนาะล่างให้สามเก้ามาแต่เก้าบนให้ ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดมาแต่เจ็ดนะครับเนาะเอา <laughs> นะครับในงวดต่อไปเขาจะมาเบิ่งเข้าตัวนี้นะครับวิ่งนะครับตัววิ่งนะครับเนาะนะครับเข้าไปที่เลขเก้านี่นะครับเข้าหลักสิบล่างนะครับเก้าเข้าหลักสิบล่าง นะครับเนาะ นะครับแต่ว่าตัวที่มันเด่นนะครับเข้าวงให้ตัวนี้ทุกงวดนะครับตัวนี้ทุกงวดแต่ว่าคันเอา สี่ ตัวนี้จับวิ่นกันเนี่ยมันก็จะเข้า เก้าศูนย์ล่างนะครับเก้าศูนย์ล่างนะครับ เพราะว่าข้างบนมันออกหาเจ็ดนะครับเนาะ เอานะครับ เอานะครับเนาะในงวดต่อไปเฮาจังว่ากันนะครับเนาะนะครับจังว่ากันในงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะลงให้นะครับเนาะนะครับวิ่งนะครับเลขเขาดีอยู่ตัววิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาจับคู่ใหม่นะครับเนาะทั้งบนและล่างนะครับทั้งบนและล่างเดี๋ยวมาจับใหม่นะครับอ่าวิดไปวิดมานะครับเนาะวิดไปวิดมาเพราะว่าอยู่ในนี้มันไม่มีห้านั่นเองนะครับเนาะบ่มีห้านะครับตัวนี้มีสามเก้าอยู่นะครับมีสามเก้าแต่ว่าเก้ากับศูนย์มันมาอยู่ด้วยกันนะครับเก้าศูนย์อยู่ด้วยกันเก้าศูนย์อยู่ด้วยกันเนาะนะครับมันก็เลยเลขที่กับน้องมันก็เลยนะครับในสูตรอีกสูตรหนึ่งมันก็มีเก้าอยู่นะครับเนาะแต่ว่าศูนย์มันเป็นศูนย์เก้าตัวนี้นะครับเนาะนะครับเอาในงวดต่อไปเขาจะมาจับใหม่เนาะสำหรับสาวเล่านะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้แอดเซียวไว้เพียงสำนี้นะครับเนาะ หลักหน่วยล่างสองตัวของเราได้เจ็ดกับแปดนะครับงวดนี้เอาขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ